สวัสดีนะครับพี่น้อง Hosanna Home Church ทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ที่เราได้มาพบกันเพื่อที่จะสรรเสริญพระนามของพระองค์ร่วมกันในวันนี้มีพระวจนะของพระเจ้าตรัสไว้ดังนี้นะครับ ข้าแต่พระองค์จะร้องเพลงถึงอานุภาพของพระองค์ใช่แล้วข้าพระองค์จะร้องเพลง เสียงดังถึงความเมตตาของพระองค์ในเวลาเช้าเพราะพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์และเป็นที่ลี้ภัยในวันแห่งความทุกข์ลำบากของข้าพระองค์โอ้ข้าแต่พระองค์ ข้าแต่พระกำลังของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะร้องเพลงถวายแด่พระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์และทรงเป็นพระเจ้าแห่งความเมตตาของข้าพระองค์ ก่อนที่เราจะไปนมัสการเรามาอธิษฐานในช่วงเวลานี้นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสร้างฟ้าสร้างสวรรค์และแผ่นดินโลกวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายมาอยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์เพื่อที่จะสรรเสริญนามอันบริสุทธิ์พระนามพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดขอการทรงสถิตของพระองค์อยู่ท่ามกลางการนมัสการในวันนี้ที่จิตวิญญาณข้าพระองค์ทั้งหลายจะสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสรรเสริญร่วมกันกับแผ่นดินสวรรค์ข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับ เรา กราบนมัส การคุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์เราพบพระองค์เรากราบนมัสการ เรา กราบนมัส การคุกเข่าต่อพระบาทองค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์เราพบพระองค์ไม่มีสิ่งใดล้ำค่า กว่าที่ได้เข้ามานอน สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรงเราได้พาคืนชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ เรา จะนมัสการ คุกเข่าต่อพระบาท ของผู้ทรงราศีเราพบพระองค์เราพบพระองค์ ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามาณบัญชา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรงเราได้พาคืนชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามาณบัญชา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรงเราได้พาคืนชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ ชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ ชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำเรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระอ ค์ เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำเรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์และไม่มีใครและไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเขาพึ่งพิงจงมีความเชื่อ จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเขาพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดี ร่วมความเชื่อร่วมใจ ร่วมกันใช้ฤทธิ์เด ชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ อยู่บนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อในพระเยซู จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเขาพึ่งพิงจงมีความเชื่อ จงมีความเชื่อในพระองค์เถิดพระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเขาพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้เป็นสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดี ร่วมความเชื่อร่วมใจ ร่วมกันใช้ฤทธิ์เดชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์อยู่บนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อใน พระเยซู มีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ เป็นสิ่งร้ายหนักใจ กลายเป็นดี ร่วมความเชื่อร่วมใจ ร่วมกันใช้ฤทธิ์เดชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์อยู่บนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อในพระเยซู มาร่วมใจเชื่อใน พระเยซู มาร่วมใจ มาร่วมใจเชื่อใน พระเยซู พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ความชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลงพระองค์ตามหา แต่บอกแต่ฉันเห็นแล้ว ดวงมารว่านไว้ ทุกภัยหลายอย่างตามทางฉันพ้นมาแล้ว แต่เพราะพระคุณฉันจึงคลาดแคลวพระองค์นำฉันกลับบ้าน พระคุณสอนให้ ใจฉันยำเกรงเล็งให้ ความกลัวต้องหนี พระคุณนั้นเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มีหมู่มารได้ใช้ พระเจ้าประทานแต่สิ่งที่ดี พระทำให้มีความหวัง พระองค์คุ้มครองป้องกันทุกทีเมื่อมีสิ่งชั่วพิทักษ์ เมื่อเราได้ไป อยู่เมืองสวรรค์ช้านานนับล้านพันปี ยังมีเวลา ร้องเพลงสรรเสริญเท่ากันกับเมื่อเริ่มต้น เมื่อเราได้ไป อยู่เมืองสวรรค์ช้านานนับล้านพันปี ยังมีเวลา ร้องเพลงสรรเสริญเท่ากันกับเมื่อ เริ่มต้น ยังมี เวลา ร้องเพลงสรรเสริญเท่ากัน กับเมื่อเริ่มต้น อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุด สุดท้ายนี้นะครับขอพระเกียรติและพระสิรินั้นจงเป็นของพระองค์ทั้งในปัจจุบันนี้และสืบต่อไปเป็นนิจนิรันดร์กาลขอพระคุณและสันติสุขอยู่กับพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกท่านด้วยเถิดขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับอาเมนครับ